ก็สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ด้วยนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์หรือว่าสวัสดีวันปีใหม่ไทยของเราด้วยนะ วันนี้นะครับมาอยู่กับผมในเจมสวัสดีนะเรามาอยู่ของทางด้านไอดีน้องโอมนะครับ เปิดคลิปมาเสียงผมก็จะหายละ ก็จะเป็นการรีวิวตัวละครสุดสาครเนาะ อันนี้นะครับเป็นสุดสาครเวอร์ชันตำนานนะครับ ไม่ได้ซื้อคอร์สนะ เพราะว่าน้องบอกว่ารอเวอร์ชัน ข้อสองดีกว่านะครับ คอร์สแรกรู้สึกว่าอ่ามันไม่น่าสนใจอะไรเงี้ยน้องก็เลยไม่ทำนะ โอเคครับสำหรับทางด้านตัวละครสุสาครนะ ผมก็ได้เล่นแค่ตาสองตานั้นเพื่อน อารมณ์เหมือนแกะกล่องใหม่นะครับ ก็เลย น่าจะยังเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่นะความสามารถของเขาเนี่ยก็จะเป็นของทางด้านการอัญเชิญเงือกครับ เงือกเนี่ยจะ เป็นการอัญเชิญปุ๊บ แล้วก็จะเป็นการขโมยเบิลโดยขโมยเบิลเลยนะครับ ก็คือเป็นการแบบ ระเบิดเลยเนาะ แล้วก็ เมื่ออ่าจบ turn หรือว่าอะไรครับ เงือกเราก็จะแตะอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนเป็นการขโมยได้สองทีเพื่อน เงือกนะครับมันจะสามารถอัญเชิญได้สูงสุดอะก็คืออยู่ที่หนึ่งครั้งเท่านั้นเนาะอันนี้ skill ที่ผมไปเล่นมาก็เข้าใจประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ อันนี้นะครับจะเกิด อ่าได้ทักษะเดียวในการทอยเต๋าก็คือแบบวางได้ครั้งเดียวแล้วเราวางแล้วคือก็คือจบเลย ก็คือเราไม่สามารถย้ายตำแหน่งที่วางได้นะจากที่ผมสังเกตนะครับ แล้วก็ที่เหลือ skill ของเขาเนี่ยก็จะมีของทางด้านป้องกัน บังคับย้ายกับป้องกันอัญเชิญด้วยเนาะแล้วก็นะครับ skill สองเนี่ยจะเป็นแปลในตัวนะครับแล้วก็จะมีเส้นทางเปลวเพลิง มีของทางด้านผลิตการเคลื่อนย้ายเนาะส่วนเซตที่ที่ผมใส่ไปครับก็จะเป็นหมวดระเบิดไทเทเนียม อ่าหุ่นยนต์ double ซากุระนะครับอันนี้น้องทำไว้แต่ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับจี้น้องทำไว้เยอะมากแต่ผมแบบ พอลงมาบ้านปุ๊บผมก็เลยแบบเอ่อยังไม่ได้มีเวลาเลยเพื่อนก็คือ จริงๆว่าจะไลฟ์เสาร์อาทิตย์วันเนี้ยแต่ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะมาได้อยู่มั้งวันอาทิตย์เนี้ยนะครับไม่แน่ก็วันจันทร์เลยนะครับสองวันเพราะวันจันทร์อะผมว่างชัวร์แล้วเพราะว่า ผ่านงานให้คนอื่นนะครับส่วนวันอาทิตย์เนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันเนาะก็ อ่าว่ามีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะแล้วก็จี้ครับอ่าเดี๋ยวไปหนึ่งกดผิด จี้สองจี้เนี่ยก็จะเป็น แป้นนะครับอ่าอุปกรณ์เขียนแบบสีทองนะแล้วก็นี่จะเป็นเกาะลอยฟ้าราชาอยู่ในเทศผมไม่มั่นใจว่าใส่มาทำไมนะอันนี้นะครับ ก็ส่งไปเกาะล้างเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันมีแปลในตัวไงเออผมไม่รู้ว่าน้องเขาใส่มาทำไม แต่ก็ <laughs> มี double นะครับแล้วก็จะมีเนเทศแล้วก็จะมีคูณเมืองแพงเนาะนะครับ มันทับกันนะเออหรือว่า มันเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ผมลองเปลี่ยนดิ ก็คือผมก็ตอนแรกผมไปเล่นสองตาผมก็ลืมดูว่า <laughs> เซตเป็นเซตอะไรเงี้ยผมอยากไปลองตัวละครแบบ skill ก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ไม่มั่นใจว่าใส่ เขาใส่กันอย่างนี้หรือเปล่านะเออผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ เอาจี้ มีจี้กันตายใช่ไหมเอ้ยมี skill กันตายละถ้างั้นก็ อันนี้ไหมไม่รู้ว่าจะใส่อะไรไปดีนะครับอันจี้นี้มันคืออะไร โอเค ผมขออนุญาตใส่คาปิบาร่าไปแล้วกันเนาะไม่รู้จะใส่อะไรนะครับหรือว่าใส่แปนดีละเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่า ตัวละครเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะผมเล่นแค่สองตาเท่านั้นครับอ่ะ อันนี้ครับจะเป็นตาที่สามนะครับในคลิปนี้ที่เพื่อนได้เห็นกันคือผมจะเล่นประมาณสักสามสามตาเออสองสามตาอะไรเงี้ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะผมขอขออนุญาตเล่นไปด่านใหม่แล้วกันเนาะแล้วก็ไม่ได้มีการตัดอะไรให้เพื่อนได้เห็นกันนะ ก็คือเป็นการกดห้องสดเลยนะครับถ้าเจอตัวละครอย่างเช่นอะผมมาเจอกับตัวละครเนี่ยเป็นการ์ดแบบอ่าดีดี้แล้วก็จี้แบบผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวหาว่าแบบเออผมลงกับตาที่ชนะใช่ไหม ก็คือผมกดห้องแล้วแบบเจอตัวไหนผมก็ลงอะตามสไตล์ช่องผมอะผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่าต้องชนะทุกตาต้องแบบ ตัดแบบเอาตาที่ชนะมาลงเสมอไงเพราะว่าผมก็อยากจะ อ่า แสดงให้เห็นถึงด้านที่ เราเนี่ยก็สามารถแพ้ตัวละครผู้เล่นใหม่ได้เหมือนกันอะเออเพื่อนอย่างเช่นดีดี้น่ะ ถ้าผมประมาทเนี่ยผมอาจจะโดนเขาจบวิกได้นะเพราะตัวละครมันเป็นสายวิกที่เก่งเนาะ เออช่วงหนึ่งเลย อย่างตัวละครเนี่ยก็เป็นสายล้มแบบจ๋าๆครับไม่ได้มีไฮบริดเลยนะเออตัวละครอย่างสุดสาครนะครับหรือว่าชื่อใน ชื่อในอินโดมันชื่อว่าอะไรนะ จียอนหรือปะ หรือว่าจีอะไรสักอย่างหนึ่งอะจำไม่ได้นะเห็นในหน้าเพจอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมจะ skill ให้ดูนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็อันดับแรกครับเขามีของทางด้านเอ่อเลือกกันตายมาแล้ว turn แรกผมก็จะโจมตีเลยแล้วกันนะครับเพื่อ โชว์ skill ไป อ่าอันนี้จะเป็นเส้นทางเปลวเพลิงนะครับอันนี้เป็น skill ของทางด้าน เดส รายการฟ้าไปก่อนทันทีครับ
พื้นที่พิเศษ
แล้วก็ผมจะเลือกเป็นใส่โดนนะแล้วก็ตกที่เมืองตรงนี้ครับ อ่ะขโมยเบิ้ลนะเพื่อน อ่ะขอกู้ครับกลับไปจุดตาละ แล้วก็ skill ครับถ้าเงือกเราออกจะเป็นแบบนี้เนาะมี skill เงือกไปเพื่อนดูหน้าตาเงือกดิ นี่ครับเราจะสามารถวางได้หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับต่อเกมหนึ่งนะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนพื้นที่ได้แต่ผมจะลองตกไปดูนะเพื่อนเอ่อ นี่กันแล้วก็ตรงนี้ อ่ะเปลี่ยนได้เหรอ <laughs> โอเค แต่ว่านี้ผมพลาด นี่นะครับ ก็คือถ้าจบ turn ปุ๊บมันจะหายมันจะระเบิดได้เองเพื่อนเออเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปตกที่พื้นที่เงือกก็ได้ แค่แบบว่าจบ turn อะเงือกมันก็ระเบิดตายเองได้เลยอะไรเงี้ยนะครับข้อดีมันตรงนี้เลย สามารถโจมตีนอก turn นอกแถวได้อะไรเงี้ยถือว่าโหดอยู่นะ ก็ทั้งแถวนะครับเอ่อที่เราวางเงือกน่ะมันจะระเบิดหมดเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองย้ายดูดิอีกรอบหนึ่ง คือ
พิเศษ
ผมไม่มั่นใจไงตอนที่ผมเล่นอะ ลองสร้างดูดิติดไหมติดนะครับ นี่อ่อนนะครับผมวางตัวนี้ก่อนละกันแล้วผมจะทอยเบิ้ลสองกำลังนะครับลองย้ายอ่าของทางด้านเงือกดู
สร้างแลนด์แล้ว สอง
แต่มันจะติดตั้งได้แค่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งอันเท่านั้นนะเนาะ
ตกพื้นที่พิเศษ
บัตรส่วนลดร้อยนะครับ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ตรงนี้ อ่ะเงือกติดครับโอเค สามารถย้ายของทางด้านเงือกได้นะครับแต่มันวางได้แค่หนึ่งอัน ต่อเกมแค่นั้นเอง
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
โอเคเข้าใจละคือเล่นตาแรกตาหนึ่งตาสองเนี่ยผมไม่ค่อย get ผมมาเล่นตาสามเนี่ยโอเคเริ่ม get ละนะครับ คือตัวละครน่ะบางทีอะต่อให้แบบ ผมอ่านแล้วผมก็ยังงงนะเพื่อนมันต้องลงมาเล่นแล้วก็ปฏิบัติเองเออลงแบบมาดูภาพรวมเองว่า ตัวละครมี skill แบบเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อันนี้เป็นของผมนะเออของคนอื่นอาจจะแบบ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกได้ก่อนเลย
แค่เล่นตาเดียวก็รู้เลยอะไรเงี้ย นะครับก็แล้วแต่คนถนัด <laughs> แต่ผมอะ กว่าจะถนัดก็สักพักหนึ่งนะครับเออ คือแบบมันไม่ได้เล่นแบบ ไอ้นี่เสมอไปอะเพื่อน อ่ะผมขออนุญาตเลือกเป็น
พื้นที่พิเศษ
ฟื้นฟูก่อนแล้วกันครับการตาย เพราะเจอผีเสื้อนะ ไม่โดด โอ้โห ผมก็ลืมเหมือนกัน ผมลืมว่าไอ้นี่ ลืมว่าอ่า สามารถล้มละลายได้ไง แต่เขามีจี้กันตายนะใช่ไหมนี่ไง
สิบ
ป้ายสี
ตกพื้นที่พิเศษ
ไม่ใช่กันตายแต่เป็นป้ายสีนะครับ เขาเรียกอะไรเรียกก่อล้างนะ อ่ะ
ใช้การป้องกันไหม
เราก็กดล้มละลายไปเลยครับเพื่อนแล้วเราจะกลับมาของทางด้าน จุดสตาร์ทครับ
ไม่นะ
อันนี้จะเป็นเทคนิคครับใครเล่นคนแรกนะห้ามสร้างเนาะก็ทอยไปของทางด้านฟื้นฟูเลยนะครับ ถ้าสร้างเนี่ยเขาจะสามารถเก็บฟื้นฟูแล้วก็
สิบ
มาตบเมืองเรานะครับแล้วทีนี้เขาก็จะสามารถล้มละลายได้นะเออล้มละลายเนี่ยเขาก็จะกลับมาอยู่จุดสตาร์ทนะครับซึ่งเหมือนแบบ
เสี่ยงดวง
อ่าเป็นการล้าง turn แรกไปอ่ะเพื่อนก็เลยทำให้แบบ turn ต่อไปเนี่ยเขาสามารถโจมตีเราได้เหมือนเดิมนะครับอืม
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่คือเป็นหลักสูตรสั้นๆง่ายๆเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ
สาม
แต่ผมไม่มั่นใจว่ามีสูตรอื่นอีกหรือเปล่านะเออแต่สูตรที่ผมเจอก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ที่ผมเล่นเนาะ
ตาฉันแล้ว
ที่เหลือครับเราก็บรรเลงกันเลยนะครับว่าเราจะไปไหนนะ
สิบ
เบิร์นสิบไปก่อนครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ตัวละครอย่างผีเสื้อเนี่ย อ่านี่เป็นช้าเงินกู้ครับถือว่าดีเพราะเรากู้ไปแล้ว แต่ไอเจ้าแบบกู้เริ่มต้น turn เนี่ยมันจะอยู่แค่
สร้างแลนด์มาร์ค
turn แรกเท่านั้นเนาะถ้า turn ที่สองที่สามเนี่ยมันจะไม่มีแล้วครับ นี่ครับเพื่อน มันจะเป็นคล้ายๆกับการอัญเชิญอีกาโคหรือว่า อ่า
ตาฉันแล้ว
เหมือนกับ skill เรียกเลยครับก็คือวางปุ๊บมันขโมยเงินเลยอะ
สอง ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเงือกนะครับเราต้องไม่ตกเองนะครับถึงจะระเบิดนะแบบนี้นะครับ ใช่ป่าวะ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
<laughs> ไม่ระเบิดเหรอเวรกรรม แสดงว่าตอนที่ผมมาไปตกนี่ผมเปลี่ยนซ้ำแน่นอนนะ ก็คืออ่ะผม get ละ คือเจ้าเงือกเนี่ยหนึ่งครับสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือหนึ่ง
พื้นที่พิเศษ
เงือกนะครับจะไม่ดักจับเหมือนกับคล้ายๆกับแมงกะพรุนเนาะมันก็คือแบบไม่คล้ายกันก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกับอีกา อีกาของโค ซึ่งสามารถวางแล้วก็เผาเงินนะครับ เผาเงินอย่างเดียวนะวันนี้วงเล็บนะครับ
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แล้วก็ เราเนี่ยไปตกของทางด้านเงือกนะครับจะไม่ขโมย bubble เนาะ ซึ่งเราจะต้องวางใหม่เอานะครับถึงจะขโมยอะไรอย่างนี้นะครับอืมประมาณนี้ แต่มันเขียน skill มางงนะอ่ะอ่ะเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆเข้าหน้าเกมตรงนั้นแล้วเพื่อนๆ lag กันหรือเปล่านะผมเข้าในโทรศัพท์มันก็ lag นะครับไอหน้ากิจกรรมอ่ะผมไม่มั่นใจว่ามัน มัน bug หรือมัน crash เยอะหรือว่าอะไรเนาะ ก็สรุปสั้นๆง่ายๆของตัวละครนี้นะครับผมมีเวลาเล่นน้อยก็เลยยังไม่ได้ศึกษามาอะไรเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบไม่ได้เต็มร้อย อ่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกับคลิปทั่วไปเนาะเพราะว่าปกติผมเล่นอ่ะผมไม่ได้ รีวิวจะจังจริงจังจ๋าๆอะไรไงก็เป็นสายแบบที่แบบเข้ามารีวิวแล้วก็เล่นเหมือนแบบคนแกะกล่องใหม่เล่นอ่ะเพื่อนเออรีวิวแบบสดๆไปเลยนะอะไรแบบนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับในการเล่น mechanic ก็ประมาณนี้สั้นๆง่ายๆเนาะก็คือเป็นการวางเงือกแล้วก็สามารถสลับเงือกได้นะครับสอง ก็คือเงือกเนี่ยอ่าสามารถขโมย นอก turn ได้แล้วก็ข้ามแถวได้อะไรแบบนี้นะครับเออเคล็ดลับก็ประมาณนี้เลย จะบอกว่าเคล็ดลับไม่ได้ต้องบอกว่า skill ตัวละครนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะไปเล่นกันและชอบกันสำหรับตัวละครของทางด้านพี่สุสาครนะเพราะเป็นหนุ่มรูปหล่อที่ค่อนข้างเท่เลยนะครับผมก็เชื่อเป็นโมเดลที่เพื่อนๆน่าจะถูกใจกันนะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับก็ขอบคุณดีน้องโอมอีกครั้งหนึ่งนะไปแล้วบ๊ายบายนะครับ